จีนูน เป็นตะแพงแท้ ขายเป็นถุงเท่าใดแม่
ถุงละห้าสิบจ้า
ถุงหนึ่งห้าสิบบาท ห้าสิบบาทก็ประมาณสามสิบสองพันห้าร้อยกีบ เป็นเงินไทย เออ เป็นเงินลาว เป็นเงินไทยก็ สามสิบปลายบาท อันนี้ แมงจีนูน ผู้สาวรุ่นใหญ่ วันนี้ข้อยได้พาทุกคนมาเลาะตลาดไทยเนาะ ว่า ตลาดบ้านเพิ่นกับตลาดอยู่บ้านเฮานี่นะ มีความแตกต่างกันแบบใด อันนี้ข้อยจะพาทุกคนมาเบิ่งเนาะ โซนทางนี้เพิ่นขายปลาหมึก ตลาดก็ถือว่ากว้าง สะอาดสะอ้าน เป็นตาเลาะเป็นตาชม แม่ค้าก็มีแต่ผู้งามๆ โอ้ มีเห็ดออกอีก มีเห็ดละโงก เห็ดดิน โอ้ อันนี้แม่นไข่อันนั้นได้เนาะ
ไข่จักจั่นค่ะ
ไข่จักจั่น เป็นหยังเขาต้องมาเอือบใส่กับข้าวสาร
เราเก็บลงมาจากต้นไม้ใหม่ๆไงคะ
อืม แล้วก็เอาข้าวสารมาวางใส่แบบนี้บ่
ใช่ใช่ทดแทนเปลือกไม้นะคะ
โอ้ เอามาแทนกับเปลือกไหมถ้าว่าเฮาบ่เอาข้าวสารใส่มันจะเป็นจั่งใด
ใช่แล้วค่ะ มันกัดกันค่ะ
โอ้ มีกัดกันอีกบ่
นี่ค่ะ
อืม แม่นแหละเนาะ มันไต่ได้นะ
ใช่แล้วค่ะ
มันมีตีนออกมา โอ้ ไข่แมงกะจะ ไข่แมงจักจั่นมันไต่ได้
มันเพราะว่ามันไต่ต้นไม้ไงคะ
อ๋อ เจ้าขายกิโลละเท่าไหร่เอื้อย
ขายเป็นกระทงละร้อยกับสองร้อย
โอ้ ถือว่าแพงได้นี่นะ
ไม่แพงหรอกค่ะเพราะว่าอย่างเราเข้าไปเราก็หาไม่ได้
อ่า
มันไม่แพงหรอก
มันมันหายากแม่นบ่
ใช่แล้วค่ะ
เป็นของที่หายาก
หายากมากสิบคนเข้าไปก็จะเจอสักคนหนึ่ง
อืม ร้านเพิ่นขาย เรา
อันนี้มาจากภูพานโดยตรงเลยนะ
ภูพานโดยตรงเลย โอ้
เพราะว่าที่อื่นไม่มี
อ๋อ อันนี้เอื้อยจะเฮ็ดหยังอันนี้นะ
ทำกระทงใส่
โอ้ เฮ็ดกระทงใส่
นี่ค่ะ
มีมีจักหน่วยเพื่อจะได้อันกระทงหนึ่งอะนะ
กระทงหนึ่งสองร้อยสามสิบลูกสามสิบตัวใหญ่
โอ
กระทง้เล็กร้อยหนึ่งยี่สิบห้าตัว
โดย เขาเจ้าขาย ถือว่าเป็นอาหารที่แบบว่าหากินยากเนาะเอื้อยเนาะ
ใช่ค่ะตามฤดูกาล
มีตาม
ถึงฤดูฝนเขาก็ลงดินแล้วก็ไม่ได้กินแล้วค่ะ
อืม ต้องมีแต่ฤดูนี้เนาะ ฤดูร้อน
ใช่ค่ะ
ยามเดือนสี่เดือนห้า คือเฮ็ดนี่เด้เอื้อยได้ไปหามาบ่หรือว่าซื้อหับซื้อต่อมาจาก
คนที่หาไข่จักจั่นหาอะไรพวกนี้ละค่ะ
บ่อนอื่น โอ
พอไปหาไข่จักจั่นก็เจอเห็ดละโงกกับเห็ดผึ้งคาม
้ อือฮึ
อันนี้ของภูพานเพิ่งเก็บมานะเนี่ย
อืม
ก็เลยดูสดดูสวย
เห็ดก็งามงามเห็ดละโงกเห็ดเผิ้งเนาะแม่นบ่
อันนี้ออกนอกฤดูกาล
อืม ออกนอกฤดูกาล
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วฝนตกเลยนะ
ฝนตกแล้วแม่นบ่ ฝนตกก็เลยออกเนาะ
โอเค
เอื้อยเราเฮ็ดขายเป็นถงเป็นถงเลย
มีมีร้อยกับสองร้อย
มะเขือ อันนี้ก็เจ้าเอิ้นว่ามะเขือเครือเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่ามะเขือเครือก็เจ้าขายถุงละสิบบาท สิบบาทก็ ประมาณห้าหกพันบ้านเฮา มาโซนทางนี้ โอ้ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวเพิ่นก็เฮ็ดกองงามงาม เป็นตาสะอ่อนแท้บ่เป็นตากินเลย เป็นตาสะอ่อนที่ว่ามันงามงามแบบจนบ่เป็นตากิน อันนี้ก็ ประเภทมะเขือมะเห็ด เห็ดหยวกเพิ่นขาย มัดเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน รู้สึกว่าดอกกระเจียวหลายหลายเดะ เดะมาโซนทางนี้ก็คือกันนะ มีกล้วย ดอกกระเจียว แต่ว่า มีดอกน้อยดอกใหญ่ ผักบง หน่อไม้ ขายกล่องจั่งใดแม่
กล่องละร้อยค่ะ
โอ้กล่องละร้อยบาท หกสิบห้าพันกีบ อันนี้ อันนี้เห็ดหยังเห็ดดินแม่นบ่
อันนี้เห็ดเพิงขมค่ะ
โอ้เห็ดเผิ้งเหมาะ
จ้า
เห็ดเผิ้งขม
เห็ดเพิงยูคาเห็ดเพิงขม
โดยอันหนึ่งเรียบร้อยเนาะ
จ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
หนึ่งเรียบร้อย
บ่ขมยังไงดอกอัน พร้อมเฮ็ดกินเลยไปก้อยไปแกงเลยจ้ะ
อืม อันนี้ไข่มดเพิ่นขายกล่องเท่าใดแม่
กล่องละร้อยจ้า
กล่องละร้อยบาท หกสิบห้าพันกีบถ้าว่าเป็นเงินลาว ไข่ก็ตรงตรง มีทั้งไข่มดแล้วก็มีทั้งแม่เผิ้งนำ โอ้ อากาศร้อนมันก็เลยออกไต่ออกมาเป็นตัวหนอนนะ มีไข่ลูก โซนทางนี้ก็ขายเครื่องแกงหน่อไม้คือกัน มีน้ำยานางให้เรียบร้อย ทางนั้นกับประเภทหอยนางรม หอยแมงภู่ หอยแมงภู่เพิ่นขายตัวสุกแล้วก็ตัวดิบนำ ขายเป็นถุงเป็นถุง ว่าผักบง ผักบงหนอง ใหญ่ใหญ่ อันนี้ก็มีตัวเหนียว
แมงเหนียวแมงละงามบ่ครับผม
แมงเหนียวแมงละงำ
ค่ะ
บ้านเพิ่นเอิ้นว่าแมงละงำ แต่ว่าอยู่ลาวก็เจ้าเอิ้นว่าตัวเหนียว
เหนียว
แม่นแล้ว
เหนียวคือเดียว
เหนียวคือกันบ่
เหนียวแมงละงาม
ขายขายถ้วยเท่าใด
อันนี้เครื่องซอสไอ้ถ้วยละร้อยครับผม
ถ้วยละร้อยบาท หกสิบห้าพันกีบเด้อ อาหารบ้านเพิ่นคือกันกับอาหารบ้านเฮาเลย แต่ความแตกต่างก็คือแบบตลาดเพิ่นน่ะ สะอาดสะอ้าน เป็นตลอก เดี๋ยวค่อยจะพาเลาะไปเรื่อยๆโซนทางนี้มีหยังเนาะหนังบ่ส้มตีนงัวบ่มีหนังมีส้มตีนงัวเพิ่นว่าแซ่บแซ่บเพิ่นว่าสิ
ชิมอยู่บ่มีซิมได้
มีซิมบ่กินบ่ได้ช่วงนี้ ท้องเสีย ขอบใจหลายๆพ่อค้าเพิ่นก็ใจดีขนาดว่าให้ซิมนำโอ้ทางนี้ก็มีโตแมงอันนี้จะเป็นแมงจักจั่นที่มันกำลังจะเริ่มเป็นปีกแล้วเพิ่นเอามาคั่วแม่นบ่คั่วแล้วแม่นบ่
ยังบ่ได้คั่ว
ยังบ่ได้คั่วเลยบ่
นึ่งไว้ซื่อๆ
โอ้นึ่งไว้แสดงว่าเฮากินได้เลยเนาะแม่เนาะ
แต่บ่ทันได้ปรุงหยังนะ
โดยเฮาสามารถเอาไปจืนคืนก็ได้อันนี้ก็เขียดขายจังไดแม่
จานละร้อยจ้า
จานละร้อยบาทเขียดแห้งซื้อไปจืนหรือว่าซื้อไปคั่วหรือว่าเอาไปเฮ็ดแจ่วกินกับผักหยังก็ได้หน่อไม้อันนี้แม่นหน่อหยังอันนี้นะ
เรา
หน่อเหลาบ่เคยเห็นอันนี้ก็ถั่วดินถ้วยละยี่สิบบาทยี่สิบบาทก็หกพันทางนี้เพิ่นขายกะหล่ำถุงละยี่สิบบาทอันนี้ก็สิบบาทขี้เหล็กแล้วก็น้ำยานางเดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งโซนนี้โอ้โซนนี้เพิ่นขายปลาอันนี้ปลาสลิดแม่ไข่
เอาตัวไหนครับ
ตัวบักใหญ่
อันนี้นะครับ
อันนี้เจ้าขายเป็นกิโลหรือว่าขายเป็นโต
แล้วแต่จะซื้อ
อ๋อคิดว่าติดเป็นกิโลขายเพิ่นขายปลาสลิด
เหมือนกันครับขอให้โชคดีอันนี้ถ้าตัวนี้ก็มีขาย
เดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งโซนทางนี้เพราะว่าตลาดเพิ่นก็กว้างอยู่เพราะว่าบางบ่อนก็แม่ค้าเพิ่นก็มาวางขายเครื่องเนาะบางบ่อนก็บ่มีคนมาวางขายอันนี้แม่นหน่อหยังเนาะอันนี้แมงแคนมีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยไข่มดแดงห้าสิบบาทห้าสิบบาทกับสามสิบปลายพันเนาะอันนี้ก็เห็ดเครื่องแกงน้ำยานางทางนี้ก็มีหนังเค็มหนังที่เพิ่นเฮ็ดทุบแล้วก็มีปลาเครื่องเครื่องแกงหน่อไม้คือหน่อไม้นี่หั้นนะเราสามารถซื้อไปแล้วเราก็เฮ็ดได้เลยเพราะว่าเพิ่นจักเพิ่นต้มให้เรียบร้อยแล้วใส่น้ำยานางให้เรียบร้อยเมื่อไปก็มีแต่แกงเลยอันนี้แม่นสารบ่บ่แม่นสารแม่นหยังวะลืมแล้วบ่รู้ชื่อเดี๋ยวเรามาเลาะคืนเบิ่งทางนี้
ขายของดีก็ย่านเด้
โอ้ อันนี้ ซี้นแห้งหรือว่าซี้นแดดเดียว และอันนี้เพิ่นขายแมงจีนูนขายเป็นถุง ถุงเท่าใด
ถุงละร้อยจ้ะ
ถุงละร้อยบาทหกสิบห้าพันกีบ โตบากใหญ่ อันนี้ก็หนังเนาะ ก็เจ้าจะเขียนเป็นราคาแบบนี้ไว้เลย อันนี้ก็ แมงไม้ แมงจักจั่นอันนั้นผู้สาวขาย มีหอยอีก กำลังไต่อยู่เลย หอย หอยเดือ โซนทางนี้นะ เขียดแห้งซี้นแห้ง มีหลาย อืม สานแม่นบ่สานหวายแม่นบ่เขาเจ้ามาขายนี่นะ เห็ด ผักหวาน เขาเจ้าเฮ็ดเป็นถุงขายแบบนี้เลย อันนี้แม่นหยัง หนู ตัวหนูตัว ของป่า สัตว์ป่า โซนทางนี้ มีถั่ว ไข่มดแดง อาหารบ้านเพิ่นก็ถือว่าหลาย หลายคือกันกับอยู่ลาวเลย โซนทางนี้จะเป็นโซนหมากไม้ หมากไม้ก็เป็นตาแซ่บเอาแท้เอาว่าแบบสดๆเลย
มาเลยจ้า ร้อนมาก
มาทางนี้ อันนี้จะเป็นเครื่อง เทียนเครื่องบูชาไปวัดไปวาเนาะหรือว่า ซื้อไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ธูปเทียน เวลามีงานบุญงานหยังก็เราก็ซื้อเอาไปเฮ็ดอยู่เรือนอยู่ซาน มีทุกอย่างเลย ทางนี้ ก็จะเป็นทุเรียน ทุเรียนก็เริ่มมีแล้วช่วงนี้อากาศร้อนเนาะเดือนสี่เดือนห้าเพิ่นก็เริ่มขายทุเรียนฤดูทุเรียนเนาะ เพิ่นขายแบบติดป้ายราคาคนละ เกรดคนละรุ่น ราคาแบบนี้ ถาดน้อยถาดใหญ่ราคาบ่คือกัน เลือกเอาตามสบายเลย เดี๋ยวเรามาเลาะทางนี้ทางนี้ก็บ่ค่อยมีคนมาขายเครื่องพอปานใด
กล้วยปิ้งยี่สิบจ้า
กล้วยปิ้ง โอ้กล้วยปิ้ง เพิ่นซอยเป็นแบบนี้เลย บ่
มันสุกมันนิ่มเลยประทับ
กินง่ายเนาะ ปกติจะเห็นที่เขาเจ้าปิ้ง ปิ้งเป็นหน่วยเป็นหน่วยหั้นนะแต่บ่ค่อยเฮ็ดแบบนี้ อันนี้เรา เอามาซอยแบบนี้แล้วเราเอาน้ำตาลใส่แม่นบ่
แม่
เชื่อมน้ำตาลใส่แล้วก็กินได้เลย
นี่กุ้ยช่ายนึ่งทอด แบบเปื่อย
กุ้ยช่าย อืม
เน้นผักไม่เน้นแป้ง
อ๋อ ปกติก็เจ้าจะใส่แป้งหลายนะ
แป้ง
แม่นแม่นขายถุงเท่าใดนี่นะ
ยี่สิบจ้า
ถุงละยี่สิบบาท ถือว่าใกล้จะสุดแล้ว ใกล้จะสุดตลาดแล้วแต่กะร้านขายเครื่องก็ยังว่างอยู่ เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งโซนทางนั้นก่อน ทางนี้ก็เป็นร้านขายน้ำบ่ว่าจะเป็นน้ำโอเลี้ยงลำไย เก๊กฮวย น้ำมะพร้าว กระเจี๊ยบ อัญชันมะพร้าว แม่ค้าเพิ่นก็น่ารักขนาดยิ้มแย้มแจ่มใส ขายเครื่องอยู่ในตลาด ความรู้สึกก็คล้ายๆคือกันกับตลาดบ้านเราเนาะ เพียงแต่เขาเจ้าก็จัดสรรเป็นระบบระเบียบ คือมาทางนี้ก็ดอกไม้เราอยากได้ไปบูชงบูชา เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลแน่ ดอกไม้ก็งามงามแบบสดๆเลย มีพวงมาลอกพวงมาลัยเพื่อเราจะเอาไปบูชาพระหรือว่าเอาไปแขวนอยู่หน้ารถใหญ่เนาะ พวงมาลัยหรือว่าจะเอาไปให้พ่อแม่บ่ นอกจากจะมีประเภทอาหารการกินแล้ว ทางนี้เพิ่นก็ยังขายประเภทข้าวต้มหมูบ่หรือว่าข้าวต้มผัดข้าวต้มมัดอิหยังหั้นนะ มีข้าวสังขยาหรือว่าอิหยังข้าวโพดบ่ ตะโก้เผือก งามงามเพิ่นเฮ็ดขายนะ ขายจั่งใดเอื้อย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เด้อ
ซาวบาทเพิ่นขาย
ให้ได้สองถุง
ของอยู่ของกินมีหลายอันหลายอย่างเลยบ่ว่าจะเป็นอาหารสด อาหารคาว อาหารหวาน มีครบเบิดเลย มาโซนทางนี้ก็ขายประเภทเครื่องแกง เครื่องแกงของภาคใต้ มีหลายอย่างเลย อันนี้หอมแดงกระเทียมมันก็จะเฮ็ดเป็นถุงไว้แบบนี้เลย แล้วก็เขียนราคาติดใส่นำ มาโซนทางนี้เนาะพ่อเพิ่นขาย
ปีไหมครับ
ปี ปีกล้วยหมากกล้วย ปีเอามาแต่สวนบ่พ่อ เพิ่นเอามาแต่สวนเลย ปลูกเองบ่ขายจั่งใดกล้วย
อันนี้ผมยี่สิบบาท อันนี้กวางละยี่ที่ตัวใหญ่เลย
โอ้ ทางนั้นก็แม่นมีสองฟากเลย ที่เพิ่นขายนะ กล้วยแบบกล้วยธรรมชาติเลยนี่นะ กล้วยติดจัน อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตลาดบ้านหยัง
ฮะ
อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าตลาดบ้านหยัง ตลาด
ใบพัด
ใบพัด อ๋อ ตลาดใบพัด แต่ว่ามาถ่ายคลิปตลาดแต่บ่ฮู้ชื่อตลาดนะ เดินทางมาเรื่อยๆ โซนทางนี้ ทางนี้ก็มีปลา ปลาแห้ง ขายจานเท่าใด
จานละห้าสิบบาทครับ
จานละห้าสิบบาท สามสิบปลายพัน ถ้าเป็นเงินลาว
ป๊อปคอร์นถุงละยี่สิบบาท
ป๊อปคอร์นถุงละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทก็ประมาณสิบปลายพัน เป็นเงินกีบลาว
อืม
ทางนี้จะเป็นอาหารทะเลสดๆเลยกุ้งกับตัวบากใหญ่แต่ว่าเขาเจ้าจะขายคนละเกรดเนาะราคาสามร้อย สองร้อยขึ้นไป มีทุกอย่างเลย อาหารทะเลกุ้งกับตัวบากใหญ่ ถามอะไรเลือกได้นะคะ
เลือกเลยค่ะ สวยๆเลยจ้า
โซนทางนี้จะขายประเภทเป็ดไก่ ทางนี้นะ เลือกเอาได้เลย แมงดา ตัวละยี่สิบห้าบาท ถือว่าแพงอยู่ได้ตัวหนึ่งยี่สิบห้าบาท เดี๋ยวเรามาเลาะโซนทางนี้ ทุเรียน โอ้โห ราคา ราคาบ่ให้ถามเพราะว่าเพิ่นได้ติดป้ายราคาไว้กับ อันนี้เลย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยก็มี ราคาเป็นพันพู้นนะ ทุเรียนยามนี้เริ่มมีหลายแล้ว ตลาดบ้านเพิ่นก็ เครื่องก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ เลาะไปเลาะมาก็ มีหลายอันหลายอย่างเลย เบิ่งแม่เพิ่นซ้อมเอาดอกกระเจียว
นี่ค่ะ
ดอกกระเจียวนี่หามาบ่แม่
จ้าหามา
ไปหาเองเลยบ่
จ้า
โอ้เพิ่นว่าไปหาเองคิดว่าหัดซื้อจากแม่ค้าบ่อนอื่นนะ
ครับโอ้นั่งนี่มาคำเนาะนึกว่าโตบ่มาเลยมามามาเดี๋ยวยายจะเก็บออกแล้ว
แม่ค้าเพิ่นเอาเครื่องมาวางขาย ดอกกระเจียวดอกใหญ่ๆ เป็นหยังดอกกระเจียวมันคือบ่คือกันแม่
นี่ดอกกระเจียวแดงจ้ะ
ดอกกระเจียวแดงบ่บางตัวนั้นหั่นนะมันจะน้อยแล้วอันนี้จะดอกใหญ่โอ้ ระหว่างดอกกระเจียวสองประเภทนี้หั่นนะตัวใดแซ่บกว่า ถ้าให้กินนะนะ ตัวใดแซ่บกว่า อ๋อแล้วแต่ผู้มักเนาะ ราคาก็แตกต่างกันบ่หรือว่าคือกันซ้ำกันเลยบ่ กล่องละยี่สิบบาทเนาะแม่เนาะ หลายหลาย ดอกกระเจียวก็งามงามงามเป็นตาบ่อยากกินนะนะ <laughs> งามหลายจนบ่อยาก แม่ค้าเพิ่นก็ ยิ้มแย้มแจ่มใส เวลาเราโอ้ลมนำเพิ่นเพิ่นก็ถามตอบเราได้หั้นนะเฮ็ดให้เรารู้สึกแบบ บ่เกร็งบ่ บ่อายนะ คือโซนทางนี้ก็ ขาย ผัก ผักส้มเนาะแล้วก็มี
เปล่าเอานะ
ดอกอิหยัง ดอกแคเพื่อสิคิดออก โอ้มีมะม่วงหาวมะนาวโหอีก มะนาวโหยเนาะมะม่วงหาวมะนาวโหยก็เจ้าขาย มาไหมคะ แมงแคน แมงแคนน้อยนี่เอามาแต่ใส่ล่ะ
แม่หาแม่เอามากับลูก
แม่หามาบ่ เอาได้จังไดตัวน้อยๆนี่นะ
อันนี้
อันนี้ผู้สาวผู้สาวไทยน่าฮักน่าฮัก อายุจักปีแล้วล่ะ สองเอ้ยน้องบ่
จ้า
สองเอ้ยน้องเพิ่นมาขายเครื่องอยู่ตลาด เราจัดเรียงแบบงามขนาดเลยอันนี้แม่นซิ้นซิ้นซิ้นเนื้อซิ้นงัวเนาะ
จ้า
ซิ้นแดดเดียวหรือว่าซิ้นแห้งถ้าว่าเป็นบ้านข่อยจะเอิ้นว่าซิ้นแห้งหรือว่าซิ้นหลอด ขายจานละเท่าใดล่ะ
จานเล็กร้อยเดียวค่ะจานใหญ่สองร้อยค่ะ
อ๋อมีทั้งจานน้อยจานใหญ่ราคาคนละ ราคาจานน้อยแม่นร้อยเดียวจานใหญ่แม่นสองร้อย ชิ้นก็แบบงามงาม มีมะม่วงอีก มะม่วงก็ขายแบบกิโลละ ขายเป็นกิโลหรือว่าขายเป็นถุงแม่
เป็นถุงค่ะ
ถุงละเท่าใด ถุงละร้อยบาท เพิ่นเฮ็ดเป็นถุงงามงามจัดเรียงแบบ ละเอียดเลยนะ อันนี้ก็มะม่วงกินส้มถุงละเก้าบาทหรือว่าสิบปลายพัน ข้าวเหนียวปิ้ง แม่ใหญ่เพิ่นปิ้งข้าว อากาศก็ร้อนร้อนนะแม่เนาะ
<laughs>
แม่ผัดมาปิ้งข้าวเหนียวอีกบ่ฮ้อนตื้มบ่
ฮ้อนตื้มเฮ็ดแนวใดอาชีพ
เฮ็ดแนวใดอาชีพ
จ้า
แม่ขายแนวใด
อันละสิบค่ะ
อันละสิบบาทบ่
จ้า
เอาให้แน่จักประมาณห้าสิบบาทสิซื้อซอย
ค่ะ
ซื้อเป็นกำลังใจ
อร่อยนะ
อากาศก็ฮ้อนฮ้อนสิซื้อไปซิม
ซื้อซีมลองดู
ซื้อซิมลองเบิ่ง อันนี้สาลีสาลีนี่ หนึ่งบ่
ยี่สิบจ้ะต้มจ้ะ
เราว่าต้มสาลีต้มเนาะ
แม่นค่ะ
เราแกะขายให้แบบนี้เลย
แม่ค่ะเพราะว่าแกะก่อนต้ม
แกะ
แกะก่อนถึงต้ม
แกะก่อนจึงต้มเนาะ
แม่นค่ะ
ขายถุงเท่าใดก็จะว่า
ยี่สิบสามถึงห้าสิบ
ยี่สิบ สิเอาช่วยเจ้าอันหนึ่ง
เอาหนึ่งได้
เดี๋ยว
เอาอ่อนๆ
เอาอ่อนๆเลยเลือกตัวใดอ่อน
เป็นยี่สิบ
อือฮึ ยังบ่อยากกินหยังเพราะว่าอากาศร้อนน่ะกินแล้วก็ท้องเสีย
ถ้าคนกินดีอะไรช่วงนี้
อืมแม่น อือฮึ เดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งโซนที่เขาเจ้าขายประเภท อาหารของกินสุกเนาะ ตลาดก็ยังว่างอยู่เลย ลูกชิ้น
ลองนี้สิบบาทจ้า
โอ้ยเลาะหลายบ่ได้เด้อซุเจ้า พอก่อนพอก่อนเลาะแต่ส่ำนี้แหละร้อนหลาย ร้อนแท้ร้อนว่า สิหาบ่อนพักก่อนบ่ไหวบ่ไหวอากาศ ย่างมาโซนทางนี้ก็เลย เห็นอันนี้หนูหนูนาบ่หรือว่าหนูหยังเกาะ
หนูพุกหนูนานี่แหละครับ
หนูพุกหนูนา ขายโตจั่งใด
มันก็แล้วแต่โตครับโตน้อยโตใหญ่ครับร้อยซาวร้อยห้าสิบร้อยหกสิบก็มี
อ๋อ โอ้ราคาเพิ่นก็บ่ได้ธรรมดาใด ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบคันว่า อยู่ลาวเราก็เงินเราก็ประมาณหกเจ็ดสิบพันพู้นแหละเพิ่นขายนะ ตัวน้อยก็ขายแบบหนึ่งตัวใหญ่ก็ขายแบบหนึ่งมีทั้งเป็ดมีทั้งหนูมีทั้งเครื่องแกงหน่อไม้
แมงขนู
แมงขนูน เออแมงขนูนเพิ่นว่าบางบ่อนก็เอิ้นแมงจีนูนเนาะ แมงขนูนตัวบักใหญ่ ร้านเพิ่นก็ขายประเภทเครื่องแกงหน่อไม้ เป็ดไก่เนาะ แล้วก็มีตัวเพิ่งนำ มีหมักแตงมีผักกูด มะระ หรือว่าหมากผักไส้อยู่บ้านข้อยก็เจ้าเอิ้นว่าหมากผักไส้ อยู่ไทยก็เจ้าเอิ้นว่ามะระขี้นกเนาะ
ไทยมาละพี่นกภาษาบ้านเฮาล่ะสไลด์
ผักสะไลผักไส้ เห็ดบดนอกจากจะมีตัวที่เป็นดอกแล้วก็มีตัวที่เป็น ที่เขาเจ้ามาซอยขายก็เป็นกองกองละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทก็สิบปลายพันแม่เพิ่นขาย แล้วก็มี ข้าวคั่วหมักเผ็ดบด
สวัสดียายมาละเจ้า
ผัก ข้อยก็สิได้ออกเมือแล้วบัดนี้นะอากาศก็ร้อนร้อนร้อนแท้ร้อนว่า ตอนนี้ค่ะตอนประมาณ สามสี่ โมงถือว่าร้อนหลาย สิได้ออกเมือแล้ว ต้องหาที่พักก่อนบัดนี้นะ ไปก่อนบัดนี้ เบิ่ง รถก็ถือว่าหลายแดดก็ถือว่า แดดแฮงแดดจ้าขนาด ฮ้อนจนใจสิขาด ฮ้อนแบบ สิตายเลยนะ บรรยากาศตอนนี้ สี่สิบ องศา ในช่วงเวลา สามสี่ โมงเนาะ ไปก่อนเด้อทุกคน บ๊ายบาย ขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ เข้ามากดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดให้ข้อยได้ ถ่ายคลิปต่อไป ขอบใจหลาย ๆ ที่เข้ามารับชม ไปก่อนบัดนี้นะ บ๊ายบาย